ล้านนิดเดียว ทรัพย์สมบัติที่ตามมามีมาก็ไม่มีอะไรติดตัวเราไป มาอย่างไรก็ไปอย่างนั้น ก็มองเห็นอย่างนั้นก็เออจริงนะ เราจะมัวหลงอยู่ทำไม บุญกุศลเรายังไม่ทำเราต้องรีบทำเอาไป ไม่งั้นตายแล้วเราขาดทุน มาแต่ตัวไปก็กลับไปแต่ตัวก็เรียกว่าขาดทุน กลับทำบาปไปด้วย กลับคิดไม่ดีซะด้วยกลับประทุษร้ายต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยไม่เชื่อคำสอนพุทธเจ้าเสียด้วย ไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์แก่ตัวเองเสียด้วยไม่เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริง สวรรค์นรกไม่เชื่อ สิ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นคนเห็นผิด เมื่อไม่เชื่อแล้วก็ไปไม่ดีคนนี้เกิดมาดีแต่ไปไม่ดี แต่เราเกิดความสำนึกขึ้นมาเออจริงอะนะ คนเศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็ไม่เห็น เอาอะไรไปได้ ถ้าทำใจไม่ได้เราจะเอาอะไรไปได้เขาเมื่อมองเห็นงั้นก็เออ เราต้องเอา บุญไป มาชาตินี้เรามีบุญมาเกิด ถ้าเราทำบุญต่อไปก็ต้องต้องไปเกิดที่ดีกว่านี้อีก แค่นี้ยังเราดีแล้ว ถ้าเราทำดีจะดีกว่านี้อีก เหมือนเรามาวัดเนี่ยใจเราดีแค่นี้แล้ว ต่อไปถ้าเรามายิ่งยิ่งขึ้นไปใจเราจะต้องดีกว่านี้ ใจของเราจะต้องสงบสุขกว่านี้ แค่นี้ใจเราก็ดับทุกข์ได้แล้วมาวัด แต่ถ้าเราทำใจให้ดับทุกข์กว่านี้ต่อไปจะต้องดับกว่านี้ ถ้ามาวัดแหมวันนี้เป็นทุกข์จังเลย เป็นหนี้เขาไว้โหจะใช้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกหลานก็โหเป็นหลงพลังใจก็ไปทุกข์กังวลแต่เรื่องหนี้เรื่องลูกเรื่องหลาน วันนี้เป็นทุกข์แค่นี้วันหน้าจะเป็นทุกข์แค่ไหน ฉะนั้นมาวัดเราก็ต้องตัดทุกข์เอ้ย เรามีมาแต่ตัวนี่เราไม่มีอะไรเลย เกิดมาผ้าพื้นเดียวก็ไม่มีเออมามีนี่นี่ มามีนี่เป็นล้านล้านนี่เป็นแสนล้านล้านนี่ถือว่าเออเป็นกำไร ไม่ขาดทุนหรอก ไม่ขาดทุนหรอกยังไงก็ ต่อสู้ไปชีวิตนี้ยังมีความหวัง ก็เรียกว่าคนยังมียังมีหนทางอยู่ แต่เป็นชาวโลกก็เรียกว่าคนมีหนี้ก็เรียกว่ายังมีเครดิต อยู่ยังมีคนยกย่องอยู่ เออช่างมันเถอะ มันจะมีอะไรตายมันก็ออกไปไม่ได้เราเอาธรรมะดีกว่า ถึงจะมีทุกข์แค่ไหนแต่ว่าการมาวัดก็คือว่าเป็นทางดับทุกข์ อาจจะเออให้หมดหนี้หมดสินเนี่ยจะเข้าวัด ให้ลูกโตแล้วจะเข้าวัดให้อายุหกสิบแล้วจะเข้าวัด ถ้าเผื่อว่าอายุของเราไม่ถึงล่ะ อย่างที่โยมไปเผาเผาเข้ามาทุกวันทุกวันเนี่ย ก็อายุไม่ถึงนั้นนะโยม โยมไปเผาเข้ามาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยอายุสิบห้าปีตายฉันไปเผามาลูก ลูกเพื่อนกัน หลานเหลน เฮ้ยเมื่อสองสามวันนี้เผาเพื่อนมาอ้าวเพื่อนอายุใกล้เคียงกัน เมื่อสองสามวันนี้เผาน้องเพื่อนเอออายุน้อยกว่าเรา เออเมื่อสองสามวันนี้เผา ป้าเผาลุง เผาปู่เผาย่าเผาพ่อเผาแม่เอออายุเกินกว่าเราก็ตายแล้ว ทีเอ้าเผาหลานเผาลูก หรือลูกหลานของเราเนี่ยคิดแล้วว่าไอ้ ที่อายุน้อยกว่าเราเราก็เผามาซะเยอะแหละ เหลืออายุเมื่อไรเขาจะเผาเราเท่านั้นเอง แม้จะถึงวันไหนแจกการตัวเองวันนั้นเนี่ยหมดแล้วหมดโอกาสเข้าวัด ถ้าเรามารอว่าเออให้อายุหกสิบ แล้วจึงจะเข้าวัดเนี่ย ก็เราเผาไอ้คนที่อายุน้อยกว่าเราต้องเยอะแล้วนะ เผาคนรุ่นน้อง รุ่นรุ่นน้องเรารุ่นเพื่อนเรา รุ่นลูกหลานเนี่ยเราเผามาซะเยอะเลยขวังมาซะเยอะ เลยคิวเรา อายุมากกว่าเราก็มีอายุน้อยกว่าเราก็มี อายุมากก็ถือว่าเป็นธรรมดา ถึงอายุใครก็ต้องตายแต่ไอ้คนที่อายุน้อยกว่าเราตายก่อนเราเนี่ยที่มันน่าเสียว มันไม่รอถึงสี่สิบมันก็ตายไม่รอถึงสามสิบมันก็ตาย ไม่รอถึงยี่สิบมันก็ตายเราก็ปาเข้าไปห้าหกสิบแล้ว เราจะไม่ตายยังไงได้ คิวเรารออยู่ข้างหน้านี่เอง ถ้าคิดนี้แล้วเราไม่ควรประมาทเลย วันนี้ซึ่งเป็นวันดีซึ่งเราจะต้องรีบ มาปฏิบัติเสียสละเวลา เพราะความตายเนี่ยอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ไม่มีใครรู้หรอกว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ พุทธเจ้าท่านพึงให้ไม่ประมาทและให้ทำบุญเนี่ยทำบุญไว้แล้วมีความสบายใจ ปฏิบัติธรรมไปแล้วถือว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้ว เราทำดีของเราที่สุดแล้วจะเป็นไงเราก็ไม่กลัวแล้ว มีที่พึ่งทางใจของเราแล้ว ถ้าไม่งั้นแล้วเราไม่มีข้อเปรียบเทียบเราก็ประมาท ไม่ได้คิดเลยว่าไอ้ที่เราทำทำไปนั่นนะ มันใกล้เคียงกับเราแล้ว มันใกล้ตัวเราแล้ว เผาคนโน้นเผาคนนี้มันใกล้เราแล้ว เอาแรงเข้าไว้หมดแล้วฉะนั้นจึงว่าการมาวัดเนี่ยมาเผาจิตใจมาเผากิเลสให้มันตาย เผาโลภโกรธหลงให้มันตายมันจะได้ไม่มีทุกข์มันจะได้พ้นทุกข์ ถ้าเราแก้ใจของเราได้ซะแล้วนั่นแหละคือว่า นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ใจของเรามีความสุขแล้วก็ถือว่า ไม่มีอะไรจะดีเท่าการเข้ามาหา ที่พึ่งทางใจ วันนี้อาตมาได้บรรยายมาสมควรแก่เวลาก็ ขอให้ญาติโยมทุกคน ที่ตั้งใจมาวันที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่า วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันที่เรามาบูชาพระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้รู้ธรรมวันนี้ รู้ธรรมก็รู้วันเพ็ญกลางเดือนหก และนิพพานก็นิพพานวันนี้วันเพ็ญกลางเดือนหก ซึ่งถือว่าเป็นวัน ปฐมฤกษ์ แล้วก็มัชฌิมฤกษ์และก็ปัจฉิมฤกษ์ ต้นก็ดี พระพุทธเจ้าในต้นดีกลางดีปลายก็ดี พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนแก้วสารพัดนึก ที่เราควรจะจดจำใส่ใจให้ระลึกนึกไว้เมื่อทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นก็ขอให้นึกถึง พระผู้ปฏิบัติดีคือพระพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนพระเจ้าเตือนสติเราไม่ให้โกรธ ไม่ให้เกลียดไม่อิจฉาริษยาใครให้ใจเย็นให้ใจดีให้มีพุทโธ แล้วคิดถึงพระอริยะคือท่านเชื่อความพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริง สวรรค์นิพพานมีจริงเพราะพระสงฆ์เชื่อฟังพระพุทธเจ้า และปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าจนถึงพระนิพพานในที่สุด วันนี้ก็ขอญาติโยมทุกคนจงเป็น สาวกผู้ปฏิบัติดีเข้าถึง ศีลธรรม มนุษย์สมบัติจะได้เกิดมีแก่ใจเรา เทวดาสมบัติได้เกิดมีในใจเรา นิพพานสมบัติคือใจไม่โกรธจะได้เกิดมีแก่ใจเรา ใจเราจะได้เยือกเย็นดับทุกข์ดับสงสาร เข้าถึงพระนิพพานโดยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ฟังดูเรื่องไหมโยม หืม ฟังไม่รู้เรื่องก็หลับนะ อยากหลับ อยากเลิก อยากรำคาญ ถ้าฟังรู้เรื่องก็เออ ธรรมะเข้าใจ นะ ถ้าเราฟังไม่รู้เรื่องก็แหมพูดอะไรก็ไม่รู้ ก็คือเราไม่ได้เรียนมาโยม ไม่ได้มาวัดบ่อย เสียงนี้ไม่ค่อยได้ยินบ่อย เสียงนี้มาได้ยินครั้งแรกโยม ได้ยินครั้งแรกก็เดินหนีเลยมันไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าฟังบ่อยๆเออพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ เป็นชีวิตที่น่าศึกษาจริงๆเป็นบุคคล ที่น่าศึกษาจริงๆธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ไม่ไร้เหตุผล พิสูจน์ได้ พิสูจน์ได้เห็นจะจะทำได้ อย่างสมาธินิยมทำแล้วพิสูจน์ได้ สามารถสงบได้ทุกคน ทุกคนสามารถทำสมาธิให้ถึงฌานได้ และสามารถระลึกชาติได้ทุกคน รู้บุญรู้บาปได้ทุกคน แต่ผู้ที่ยังไม่ถึงนั่นคือผู้ที่ยังไม่ได้ปฏิบัติ นะ มันโยมมีใจเนี่ยสามารถที่จะทำให้ใจสบายได้ทุกคน ถ้าโยมมีธรรมะโยมมีใจสามารถทำให้ใจร้อนได้ทุกคน เสียใจได้ทุกคนผิดหวังได้ทุกคน ก็ทำให้สมหวังได้ทุกคน แต่เพียงแต่เราเข้าหาธรรมะพระเจ้ามันก็จะเข้าใจอะไรได้มากขึ้น ชีวิตอย่างนี้น่าศึกษา ไม่ควรจะให้เลยจากวันนี้ไป พอรู้เรื่องนะโยมนะ เอาละรู้เรื่องสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี นะ พุทโธได้สักห้านาทีก็ยังดี พุทโธมั่ง พุทโธไป บางคนก็พอพุทโธหายก็ด่ามันไป แช่งมันไปเอานึกได้โอ้กูไปแช่งกับเขาแล้ว พุทโธใหม่พุทโธไปมึงนะ กูไม่น่าเจอมึงเลย ถ้าชาตินี้กูไม่เจอมึงกูคงไม่มีปัญหาหัวใจเลย เอาพุทโธไปพุทโธไป อืมกูมีลูกดีๆคงจะสบายใจกันนี้ พุทโธไปก็นึกถึงลูกดีมั่งไม่ดีมั่ง พุทโธไปก็นึกถึงผัวดีมั่งไม่ดีมั่ง พุทโธไปก็นึกถึงแม่ดีไม่ดีมั่ง ก็ต้องอย่างนี้โยม พุทโธไปก็นึกดีมั่ง พุทโธไปก็นึกไม่ดีมั่ง ไอ้ที่ไม่ดีมันก็ครึ่งหนึ่ง ไอ้ที่ไม่ดีมันค่อนหนึ่งไอ้ที่ดีมันมัน มันส่วนหนึ่ง เราก็พยายามพุทโธไปพุทโธเจนไอ้ที่ไม่ดีนั้นหายไปจากหัวใจ ด่าคนโน้นด่าคนนี้ว่าคนโน้น ไม่พอใจคนโน้นคนนี้มันเจนหายไปหมดนั่นเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าแหละ เดินตามพระพุทธเจ้าได้แล้วพุทโธใจดีแล้ว พุทโธใจสงบพุทโธใจสว่างแล้วเออนี่แหละ ไม่ขับแค้นไม่ขัดเคือง ไม่โกรธไม่เกลียดใครมองแต่คนดี ลูกเราก็ดีสามีก็ดีตัวเราก็ดีพุทโธดีไปเลยคนนี้สบายคนนี้ มองโลกในแง่ดี มองตัวเราในแง่ดีมองครอบครัวในแง่ดีเพราะอะไรเพราะใจมันมีแต่พุทธะ ใจมันมีแต่ดี เราต้องพยายามศึกษาและปฏิบัติบ่อยๆพยายามมาฟังบ่อยๆพยายามมาปฏิบัติบ่อยๆ สถานที่นี้เป็นที่สงบโยม ให้มาเดินจงกรมนั่งสมาธิกันบ่อยๆ จะได้เรียนรู้ทางดับทุกข์ จะได้เรียนรู้ใจสงบ อยู่บ้านแล้วมันวุ่นวายนัก มาพักหัวใจซะบ้างไม่งั้นจะกลายเป็นโรคประสาทไป จะกลายเป็นโรค เครียด เครียดมากก็ไม่ต้องระบายออกก็คือ กระทบกระเทือนคนอื่น ถ้าเราไม่เครียดแล้วก็ระบายแต่อารมณ์ที่ดี แต่ถ้าเครียดแล้วระบายแต่อารมณ์ที่มีคนที่อยู่ใกล้เคียงเดือดร้อนทุกวัน ฉะนั้นมาอยู่ที่นี่แล้วคนอยู่ที่บ้านสบายโยม ไม่เดือดร้อนเพราะเรา แต่พอกลับไปเราก็ใจดีเราก็ไม่ระบายอะไรที่ไม่ดี ก็ระบายแต่วาจาที่ดี ลูกอย่างนั้นหลานอย่างนี้โอ้โห ดีเจ็ดวัน นะ ดีเจ็ดวันคือต้องหาธรรมะ คนใกล้เคียงเราจะได้เยอะเรียกเย็น
ตัวตายแต่กายมัน ใจมันวางเฉยได้ ว่าตัวเจ็บแต่ใจไม่เจ็บได้ จึงว่าพระนิพพานนี่ไม่ได้อยู่ไกลตัวเอง พระนิพพานนี่แปลว่ายกจิตไม่ให้ตกนรกนั่นเอง พระนิพพานนั่นเป็นนามธรรมที่สามารถให้พ้นนรกได้คืออะไรพระนิพพานนี่อยู่ที่ตัวเรานี่เองอยู่ที่อายตนะนี่เอง คำว่าพระนิพพานนี่ไม่ได้อยู่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะพระนิพพานที่อยู่อายตนะหกนี่เอง หู ถ้าเรารู้จักใช้หูให้เป็นหูก็เป็นพระนิพพานได้ ตาถ้ารู้จักใช้ตาให้เป็นตาก็ไปพระนิพพานได้ จมูกใช้จมูกให้เป็นจมูกก็เป็นพระนิพพานได้ ใจถ้าใช้คิดนึกให้เป็นไม่ไม่นำอกุศลเข้ามา ใจก็เป็นนิพพานได้ นิพพานจึงอยู่ในอายตนะหกนะ ฟังพูดอย่างนี้โยมก็นึกว่าโหยากคิดไม่ออกเดี๋ยวจะแปลให้ง่ายๆให้เห็นชัดว่ามีอย่างไรในตัวเรา ทำไมเราจะไปนิพพานได้ทุกคนไหมไปได้หมดทุกคน คนที่มาที่เนี่ยไปได้ทุกคนเลยไปพระนิพพาน ตั้งแต่เจ็ดขวบขึ้นไปก็ไปได้แหละพระนิพพานไปได้ ไปได้ง่ายด้วย ไม่ใช่ว่าของไกลตัวเอง พระนิพพานอยู่ที่อายตนะหก ที่รู้จักใช้หูตาจมูกลิ้นกายใจให้เป็นประโยชน์ เหมือนกับภาชนะที่เรารู้จักใช้เนี่ย ช่วยชามแล้วรู้จักเอามาใช้ใส่ข้าวมันก็มีประโยชน์แต่ถ้าเราไปใช้ใส่อื่นก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่างฉันขันฉันอย่างเงี้ยไอ้ของใช้เนี่ยถ้าเราเอามาใช้ ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นประโยชน์ถ้าเราไปใช้ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็น ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ถ้าเรามามองดู ธรรมะเอามาพิจารณาอยู่กับโลกที่ถูกต้อง มันก็เป็นประโยชน์แต่ถ้าเราไม่รู้จักใช้มันก็ไม่เป็นประโยชน์กลับเป็นโทษด้วยซ้ำนะ ตาเนี่ยไปเห็นรูปสวยๆเราไปหลงรูปอันนั้นว่าอันนี้ดีจริงๆอยากจะได้ไม่ได้แล้วเสียใจ หูไปฟังเสียงเสียงเพราะๆอยากจะได้ทำไม่ได้แล้วเสียใจ จมูกได้กลิ่นไปดมติดรสติดกลิ่นเช่นติดบุหรี่อย่างเงี้ยก็ติดกลิ่น อย่างเรากินมากกินเหล้าอย่างเงี้ยก็ติดรส ถ้าไปติดมากๆขึ้นมันก็เกิดทุกข์เหมือนกันไม่มีก็ทำให้กระสับกระส่าย เราเคยดูหนังดูโทรทัศน์ทุกวันทุกวันเนี่ยเคย ชอบดูของสวยๆงามๆพอไม่ได้ดูได้เห็น ก็เกิดทุกข์กังวลใจเหมือนกัน ตาถ้าเราใช้ไม่เป็นประโยชน์มันก็เป็นโทษถึงกับไปนรกได้เหมือนกัน เมื่อใจเศร้าหมองก็ไปนรกสิ เคยเห็นดีๆไม่เห็นเห็นที่ไม่ดีก็ไม่ชอบใจ เคยฟังเสียงเพราะๆพอเสียงเพราะหายไปก็เป็นทุกข์ พอดมกลิ่น หอมๆพอมาดมกลิ่นของที่ไม่หอมก็เกิดทุกข์ เคยสัมผัสสิ่งที่เคยถูกต้องเคยสัมผัสกันแล้วเนี่ย พอไม่ได้สัมผัสก็เกิดความทุกข์ ใจที่เคย ออยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี แต่กลับมาคิดนึกแต่สิ่งที่ไม่ดี หรือไปรับอารมณ์แต่สิ่งที่ไม่ดีมันก็เกิดทุกข์เกิดความโกรธความพยาบาท เกิดความไม่ชอบใจ ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วอายตนะจึงทำให้ เป็นกระแสที่เราไปนำนรกใส่ใจได้เอาเข้ามาในทุกช่องทุกทวารให้เป็นนรกในใจเราได้ แต่ถ้าเรารู้จักใช้เรา รู้จักใช้ก็ให้เป็นนิพพานได้ตาเห็นรูป ดีเราก็รู้ว่ารูปนั้นมันเปลี่ยนแปลงได้มันเสื่อมมันสลายไปได้ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็เสื่อมสลายไปได้ใจเราก็เป็นผู้รู้ ผู้วิปัสสนาผู้มีปัญญาเนี่ยพิจารณาว่ามันไม่เที่ยง มันแปรปรวนไปจนหมดหูได้ยินเสียงเสียงเพราะๆเขาปรุงแต่งขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดับไปหายไปได้มันไม่เที่ยงแท้ เขาว่าเราไม่ดีเราก็พิจารณาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันอยู่แค่เสียง พิจารณาทั้งเสียงทั้งรูป ทั้งจมูกทั้งกลิ่นทั้งรส รสเปรี้ยวหวานมันเค็มเราก็ไม่ไปติดรส ไปพิจารณาในรสอันนั้นถือว่าเดียวมันก็กลายไปเป็นธาตุ คนเรามีอะไร มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรส เป็นสิ่งที่สัมผัสทำให้ใจของเราลืมไหลหลง เกิดมาจากอะไร เกิดมาจากอายตนะที่มากระทบ เรามายินดี มาปรุงแต่ง เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็พิจารณา พิจารณาเห็นโทษมันบ้าง พอเราจะไปติดไปยึดมันก็เป็นทุกข์อยู่นั่นเอง เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา ฉะนั้นพระนิพพานอยู่ที่ไอ้การพิจารณาอายตนะได้ พิจารณาวางใจ พิจารณาวางเฉย ถ้าเราทำใจเฉยได้นะ สงบได้ นั่นแหละเรียกว่านิพพาน นิพพานอยู่ที่รู้ใจตัวเอง นิพพานอยู่ที่รู้ว่ามันเกิดขึ้น รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ละมัน นิพพานอยู่ที่หูที่ตาที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจนี่เอง ไม่ใช่อยู่ของไกลตัวเองเลย ฉะนั้นโยม ที่รูปนี้จึงทำได้ไง เพราะทำในตัวเองนั่นเอง ทำในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทุกข์ก็รู้ว่ามันทุกข์ สุขก็รู้ว่ามันสุขแล้วก็พยายามทำสมาธิจนพ้นความทุกข์ และความยินดีในสุขนั้นได้ ทำยังไงเราจะเราจะทำใจให้เรานี้มีความอดทนพ้นจากไอ้ทุกข์สุขอันนี้ไปได้ ที่มันมาครอบงำใจของเรา ทุกคนเรายังใจอ่อนอยู่